สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์เกี่ยวกับการสร้างมุมมุมหนึ่งให้มีขนาดเท่ากับมุมต้นฉบับนะครับ ก็คือการสร้างมุม XYZ ให้มีขนาดเท่ากับมุม ABC นะครับ ในการสร้างคร่าวๆก็คือ เราก็จะลากรังสี XY ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นกางวงเวียนยาวพอสมควรนะครับ ก็คือกางวงเวียนยาวพอสมควร แล้วก็ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เราก็ลากส่วนโค้งนะครับ ตัดส่วนของ ตัดรังสี BC และรังสี BA นะครับ ดังรูปก็จะเกิดจุด E และจุด D ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ในทำนองเดียวกันเราใช้รัศมียาวเท่ากันนะครับ ใช้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ลากส่วนโค้งนะครับ ก็จะเกิดจุด N ขึ้นมา แล้วจากนั้นเราก็ใช้จุด E เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็กางรัศมียาวพอสมควรนะครับ ลากตัดรังสี BA นะครับที่จุด D แล้วเราก็จะใช้ในทำนองเดียวกันก็คือกางรัศมียาวเท่ากัน ใช้จุด N เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ลากตัดส่วนโค้งส่วนแรกนะครับ ก็จะเกิดจุด M ขึ้นมา แล้วเราก็จะลากรังสี YM ขึ้นมา YM ขึ้นมาได้นะครับ เราก็จะได้รูปมุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ในการให้เหตุผลนะครับ หาขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะลากส่วนของเส้นตรง DE และ MN นะครับ ส่วนของเส้นตรง DE และส่วนของเส้นตรง MN นะครับ ลากส่วนของเส้นตรง DE และส่วนของเส้นตรง MN เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม DBE นะครับ ซึ่งเท่ากันกับทุกประการกับสามเหลี่ยม MYN โดยเท่ากันแบบด้านด้านด้านนั่นเองนะครับ เพราะว่า BE เนี่ยเท่ากับ YN โดยใช้รัศมียาวเท่ากัน ก็คือ BE เท่ากับ YN ก็คือจากที่เราทราบนะครับ เราก็จะใช้รัศมีเนี่ยยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมา BD เท่ากับ YN YM ก็คือเหตุผลเดียวกันเลยนะครับ ก็คือรัศมียาวเท่ากัน ต่อมาเรามาดูที่ DE นะครับ ก็จะเท่ากับ MN DE เท่ากับ MN ก็คือรัศมียาวเท่ากัน คราวนี้เราก็จะได้นะครับว่ามุม B และมุม Y เนี่ยเท่ากัน จะได้มุม B เท่ากับมุม Y เท่ากัน โดยเป็นมุมคู่สมในกัน มุมคู่ที่สมในกัน ของรูปสามเหลี่ยม ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ ดังนั้น เราก็จะสรุปได้นะครับว่ามุม XYZ เนี่ยเท่ากับมุม ABC ก็คือมุม XYZ มีขนาดเท่ากับมุม ABC นั่นเองนะครับ